สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าว ประเด็นลึกกับผมทนง ขันทองประจำวันพุธที่ สิบแปด กันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหรัฐอเมริกาจะผิดนัดชำระหนี้ในปี สองพันยี่สิบหก หรือ สองพันยี่สิบเจ็ด หรือ อีกประมาณ สองถึงสาม ปีจากนี้ นายมาร์ติน อาร์มสตรอง นักการเงินและนักวิเคราะห์ ชื่อดัง ให้สัมภาษณ์กับ Financial Sense นะครับผ่านช่องทาง YouTube ว่าสหรัฐอเมริกา จะผิดนัดชำระหนี้ในปี สองพันยี่สิบหก หรือ สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นช่วงไซเคิลของสงครามโลกครั้งที่สาม ที่จะเกิดขึ้นพอดี การผิดนัดชำระหนี้หมายถึงการที่กระทรวงการคลังของสหรัฐออกพันธบัตรแล้วไม่มีคนซื้อ เพราะว่า ผู้ที่จะซื้อ รู้สึกไม่มั่นใจกับปริมาณหนี้มหาศาลที่รัฐบาลสหรัฐกำลังแบกรับอยู่ รวมทั้งนโยบายแซงชั่นของรัฐบาลสหรัฐทำให้ ผู้ที่เข้าไปถือครองทรัพย์สินดอลลาร์รู้สึกไม่มั่นใจ ผลก็คือดอกเบี้ยจะพุ่งสูง ค่าเงินดอลลาร์จะด้อยค่าจนท้ายที่สุด ไม่มีใครต้องการถือครอง ทรัพย์สินดอลลาร์อีกต่อไป อีกวิธีหนึ่งของการผิดนัดชำระหนี้คือการ ก่อสงคราม เวลาเกิดสงคราม ทางรัฐบาลสหรัฐ จะหยุดจ่ายดอกเบี้ย หยุดจ่ายหนี้หรือว่า เบี้ยวหนี้ไปเลย นายมาร์ตินอาร์มสตรอง บอกว่าความจริงพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐมีปัญหาอยู่แล้ว อันเห็นได้จากการที่ นางเจเน็ตเยเลน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการคลังของสหรัฐ ได้เดินทางไปยังกรุงปักกิ่ง หลายครั้งในช่วงที่ผ่านมาเพื่อที่จะขอร้องนะครับให้รัฐบาลจีน ไม่ให้ขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐรวมทั้งไม่ให้ซื้อ พันธบัตรรวมทั้งให้ซื้อนะครับพันธบัตรล็อตใหม่ด้วย แต่ถูกทาง จีนปฏิเสธ เพราะว่าจีนเองก็ไม่ต้องการสนับสนุน สหรัฐอเมริกาในเรื่องของทางด้านการเงินอีกต่อไปต้องการออกจาก ระบบดอลลาร์ในขณะเดียวกันเงินหยวนของจีนตอนนี้ ก็มีการใช้กันแพร่หลายในการทำธุรกรรมต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใน ทวีปแอฟริกา ในการค้ากับเพื่อนบ้านภูมิภาค รวมทั้งจีนเองสามารถที่จะซื้อน้ำมันนะครับด้วยเงินหยวน นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้จีนเอง ออกจากการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ตัวเลขหนี้สาธารณะล่าสุดของ รัฐบาลสหรัฐอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสอง ล้านล้านเหรียญ เทียบกับขนาด จี ดี พี ของสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านล้านเหรียญ ก็มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ทางสหรัฐอเมริกามีหนี้งอกนอกงบประมาณอีก เจ็ดสิบ ล้านล้านเหรียญ หนี้นอกงบประมาณเขาเรียกว่า unfunded liabilities เป็นพันธะ ที่จะต้องจ่ายให้กับประชาชนผู้รับสวัสดิการ สังคมต่างๆเป็นพันธะในอนาคต รวมๆกันแล้วนะครับทางสหรัฐอเมริกามี หนี้ทั้งหมดร้อยกว่าล้านล้านเหรียญ ซึ่งฐานะการเงินแบบนี้ ไม่มีทางนะครับที่จะ ชำระหนี้ได้ ลำพังแค่ต้องจ่ายเฉพาะส่วนที่เป็น ดอกเบี้ยณเวลานี้โดยการออกพันธบัตรมารีไฟแนนซ์ รัฐบาลสหรัฐหรือว่ากระทรวงการคลังมีภาระต้องจ่ายประมาณหนึ่งล้านล้านเหรียญต่อปีนะครับ ซึ่งเป็นภาระการใช้จ่ายสูงสุดในงบประมาณแผ่นดิน สูงกว่างบประมาณของกระทรวงกลาโหมที่ประมาณ แปดแสนกว่าล้านเสียอีก ส่วนหนี้ ที่เป็นเงินต้นนะครับ ทางรัฐบาลสหรัฐไม่คิดที่จะจ่ายคืนอยู่แล้ว นอกจากนี้รัฐบาลสหรัฐยังขาดดุลงบประมาณปีละประมาณสองล้านล้าน เหรียญอีกด้วยมี study หรือว่าการศึกษาของ ทางด้าน Bank of America เมื่อไม่นานมานี้ บอกว่ารัฐบาลสหรัฐก่อหนี้หนึ่งล้านล้านเหรียญนะครับใน ทุกๆหนึ่งร้อยวัน ว่าในขณะที่ความสามารถนะครับในการหารายได้ในการเก็บภาษีนี่เทียบกันไม่ติดเลยทีเดียว แต่เราดูภาพรวมหนี้สินทั่วโลก พุ่งกว่า สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นระดับสูงสุด ประวัติการใหม่เลยทีเดียวก็คืออยู่ที่ระดับ สามร้อยสิบสาม ล้านล้านดอลลาร์ โดยประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเพิ่มขึ้น ของหนี้โลกนะครับมาจาก เศรษฐกิจของประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่คือสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศส และเยอรมนี หนี้สินที่ไม่ได้รับการจัดสรรหรือ unfunded liabilities ของสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านล้านดอลลาร์ หรือเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งอาจจะดูสูงเกินไป แต่ถ้าหากว่าเราหันไปดูสเปน ที่มีหนี้ต่อ จี ดี พี ทั้งหมดนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศสมีหนี้ต่อ จี ดี พี เกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเยอรมนีมีหนี้ต่อ จี ดี พี เกือบ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งบดุลของสหรัฐอเมริกาและประเทศใหญ่ๆของยุโรปแบบนี้ถือว่าล้มละลายแล้ว เนื่องจากว่าไม่มีปัญญาปัญญาที่จะใช้หนี้ได้ด้วยเหตุนี้เองสหรัฐอเมริกา และยุโรป จึงจับมือกันนะครับผ่านความร่วมมือขององค์กรร่วมมือทางด้านการทหารนาโตในการก่อสงครามตัวแทนยูเครน โดยอ้างว่าเพื่อจะสกัดอิทธิพลของทางด้านรัสเซีย แต่ความจริงนะครับ ประเทศเหล่านี้ต้องการที่จะก่อสงคราม เพื่อที่จะล้างหนี้ เพื่อที่จะ รีเซ็ตหนี้นั่นเองเพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยให้สถานการณ์ ดำเนินไปอย่างนี้ เศรษฐกิจ ก็จะล่มจมในขณะที่เศรษฐกิจของประเทศเกิดใหม่จะก้าวขึ้นมาแทนระเบียบ การเงินโลกระเบียบเศรษฐกิจโลก จะถูกกำหนดโดย กลุ่ม บริกส์ นะครับที่นำโดยจีนกับทางด้านรัสเซีย ทางกลุ่ม จี เจ็ด ที่นำโดยสหรัฐอเมริกาแคนาดาอังกฤษฝรั่งเศส เยอรมนีอิตาลีและญี่ปุ่นจึงยอมให้กลุ่ม บริกส์ ผงาดขึ้นไม่ได้ จึงพยายามหาทางนะครับที่จะก่อสงครามเพื่อที่จะล้างหนี้ ทำให้นายมาร์ตินอาร์มสตรองนะครับแห่ง Armstrong Economics นะครับมีการคาดการณ์ว่า สงครามโลกครั้งที่สามน่าจะเกิดในปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด ถ้าไม่ก่อสงครามแล้ว ระบบการเงินล่มสลายหรือว่าเศรษฐกิจล่มจม ประชาชนจะออกมาประท้วงนะครับจะทำให้ผู้ที่ ดูแลประเทศผู้ที่บริหารประเทศ ก็จะอยู่ไม่ได้ การก่อสงครามเป็นการ ผลักปัญหา ออกจากตัวนะครับโบยปัญหาไปให้รัสเซียไปให้จีนหรือว่าประเทศอื่นๆแทนที่สำคัญการยึดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียโดยสหรัฐและยุโรป หลังจากที่รัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้ หลายๆประเทศนะครับทิ้งทรัพย์สินดอลลาร์ และหันไปถือครองทองคำแทน เพราะเกรงว่าจะถูกยึดทรัพย์สินดอลลาร์เหมือนรัสเซียนะครับถ้าหากว่า มีการดำเนินนโยบายการต่างประเทศที่ไม่ถูกใจ วอชิงตันดีซี ทำให้ราคาทองคำพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ ในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบสอง มาถึงตอนนี้นะครับ ล่าสุดราคาทองคำ spot ที่ซื้อขาย ในตลาด spot เทรดกันที่ระดับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญต่อออนซ์ส่วนราคาทองคำฟิวเจอร์สส่งมอบเดือนธันวาคม พุ่งทะลุระดับ สองพันหกร้อย เหรียญต่อออนซ์ ไปแล้วนะครับ ราคาทองคำที่พุ่งสูงนี้ สะท้อนวิกฤตดอลลาร์ที่กำลังก่อตัวหรือว่าวิกฤตเงินกระดาษนะครับเพราะว่าเงินกระดาษ ด้อยค่าหรือว่ามีอำนาจซื้อลดลงไปเรื่อยๆ แท้ที่จริงแล้วทองคำเป็นเงินที่แท้จริงนะครับส่วนเงินกระดาษที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่เป็นเงินนะครับเป็น promissory notes เป็นสัญญาที่จะจ่ายด้วยทรัพย์สินหรือว่าด้วยเงินที่แท้จริงแต่ว่าเนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกายกเลิกระบบมาตรฐานทองคำในปี หนึ่งเก้ เจ็ดหนึ่ง ทำให้เราอยู่ในระบบเงินกระดาษนะครับซึ่งไม่โดยสาระแล้วไม่ได้มีค่า อะไร ตอนนี้โลกเรากำลังออกจากระบบเงินกระดาษ ที่มีการพิมพ์ออกมาอย่างล้นเหลือนะครับ ก่อให้เกิดฟองสบู่ ทางด้านการเงินฟองสบู่ทางด้านเศรษฐกิจ ในขณะที่ productivity หรือว่าความสามารถในการหาเงินมาใช้หนี้ มันวิ่งตามกันไม่ทันเพราะฉะนั้นท้ายที่สุด ของทุนนิยมทางด้านการเงิน financial capitalism ที่โลกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้จะนำไปสู่การล่มสลาย ของระบบการเงินรวมทั้งค่าเงินอีกด้วยโลกจะกลับไปหา ทรัพย์สิน ที่มีค่าที่แท้จริง ก็คือทองคำหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ ธนาคารกลางทั่วโลกต่างก็ ตระหนักนะครับถึง ความเสี่ยงในเรื่องนี้ดี จึงหันมาตุนทองคำโดยขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกไป แล้วก็เอาเงินดอลลาร์ที่ขายได้นั้นไปซื้อทองคำเนื่องจากมองกันว่า ทองคำเป็นหลักประกันความมั่นคงทางการเงินที่แท้จริง ท่ามกลางความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น สงครามยูเครนไม่ว่าจะเป็นสงคราม อิสราเอลนะครับและความตึงเครียด ในช่องแคบไต้หวัน รวมทั้งในทะเลจีนใต้ ที่ช่องแคบไต้หวันก็ระหว่าง ไต้หวันกับจีนที่ทะเลจีนใต้ก็ระหว่าง จีนกับฟิลิปปินส์ โดยมีสหรัฐอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้อง ในทั้งสองกรณีเพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเอง ตอนนี้นโยบายหลักก็คือการ สกัดไม่ให้จีนผงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกทางด้านเศรษฐกิจธนาคารกลางของประเทศต่างๆทั้งหลายมองเห็นความเสี่ยง ของระบบการเงินโลกของเรื่องทางด้านภูมิศาสตร์จึง เข้าไปซื้อทองคำนะครับ อย่างในปี สองพันยี่สิบสอง มีการซื้อทองคำ สถิติมากที่สุดโดยธนาคารกลางเลยทีเดียวมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบหก ตันรวมกัน ส่วนในปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปีที่แล้วธนาคารกลางซื้อ ทองคำรวมกัน หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ตันนะครับ มากกว่า หนึ่งพัน ตันถือถือว่ามาก ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คาดกันว่าธนาคารกลางน่าจะซื้อทองคำ ไม่น้อยกว่าปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าอาจจะ สร้างสถิติใหม่มีความ เป็นไปได้สูง การซื้อทองคำโดยธนาคารกลางนะครับถือว่าเป็น ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นหรือว่า ทำสถิติใหม่ หลายครั้งหลายคราด้วยกันนะครับในปีนี้ มีรายงานที่ช็อกโลกเหมือนกัน ว่าทางด้านซาอุดิอาระเบีย มีการแอบซื้อทองคำจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มากถึงหนึ่งร้อยหกสิบตันนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มาถึงตอนนี้ ซาอุดิอาระเบียเป็นเสาหลักของเปโตรดอลลาร์ ก็คือในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ทาง ริชาร์ด นิกสัน ประธานาธิบดีของสหรัฐส่งเฮนรี่ คิสซินเจอร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตอนนั้นเดินทางไปยังซาอุดิอาระเบีย พร้อมกับข้อเสนอ ให้ซาอุดิอาระเบีย ขายน้ำมันเป็นดอลลาร์ ห้ามขายเป็นเงินสกุลอื่นนะครับ เพื่อที่จะสร้าง demand สำหรับดอลลาร์หลังจากที่ริชาร์ด นิกสันยกเลิก ระบบมาตรฐานทองคำในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ระบบมาตรฐานทองคำก็คือการที่ทางสหรัฐอเมริกา พิมพ์ดอลลาร์ออกมาแต่ว่ามีทองคำหนุนหลังและทองคำนั้น มีราคาคงที่กับทองคำที่ สามสิบห้าเหรียญต่อทองคำหนึ่งออนซ์ประเทศต่างๆทั้งหลายผูกค่าเงินของตัวเองกับดอลลาร์ก็เท่ากับผูกกับทองคำโดยปริยายนี่คือระบบ Bretton Woods System ที่สร้างขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองหลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกาและอังกฤษชนะสงครามโลก จึงผลักดันให้ดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกผ่านระบบ Bretton Woods System แต่เนื่องจากว่าทาง สหรัฐอเมริกาเองมีการใช้จ่ายเกินตัวในสงครามเวียดนาม งบประมาณขาดดุลรวมทั้ง ต้องแบกภาระโครงการสวัสดิการสังคมที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ จึงมีการก่อหนี้สูง ประเทศต่างๆทั้งหลายจึงโดยเฉพาะยิ่งฝรั่งเศสเยอรมนีไม่มั่นใจ ที่จะ ถือพันธบัตรรัฐบาล สหรัฐต่อไปจึงขายเอาไปขึ้นทองคำจาก Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐ ทำให้ ทองคำสำรองที่สหรัฐเคยมีมากถึง สองหมื่น ตันนะครับตั้งแต่ช่วงก่อตั้ง Bretton Woods ลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตันเท่านั้น ทางริชาร์ด นิกสันทนไม่ไหวจึงยกเลิกระบบมาตรฐานทองคำหรือว่าเบี้ยวหนี้ เบี้ยวทองคำไปเลยประเทศต่างๆทั้งหลายที่ถือดอลลาร์ก็ให้ถือต่อไปนะครับ ไม่ให้มาขึ้นทองคำตั้งแต่จุดนั้น หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เดือนสิงหาคมโลกเราก็เข้าสู่ระบบดอลลาร์ standard หรือว่าดอลลาร์กระดาษ ทีนี้หลังจากนั้นความเชื่อมั่นในดอลลาร์ก็ไม่มีเพราะว่าดอลลาร์ไม่ได้มีหลักทรัพย์อะไรค้ำประกัน ทางสหรัฐอเมริกาจึงคิดที่จะเอาบ่อน้ำมันของซาอุดิอาระเบียหรือว่าบ่อน้ำมันของทั้งตะวันออกกลางมาหนุนดอลลาร์เรียกว่าเพโตรดอลลาร์ก็คือให้ซาอุดิอาระเบียและประเทศในผู้ผลิตนะครับน้ำมันในตะวันออกกลางขายน้ำมันเป็นดอลลาร์อย่างเดียวเมื่อได้ขายน้ำมันเมื่อได้ดอลลาร์แล้วก็เอาดอลลาร์นั้นไปรีไซเคิลกลับ ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐในขณะเดียวกัน ทางสหรัฐอเมริกาจะปล่อยกู้ดอลลาร์ให้ประเทศต่างๆทั้งหลายทั่วโลก เพื่อต้องพึ่งพาดอลลาร์ในการค้าขาย ระหว่างประเทศ เพราะว่าประเทศต่างๆทั้งหลายต้องการดอลลาร์เพื่อที่จะซื้อน้ำมันนั่นเองใช้เงินสกุลอื่นไม่ได้ ในขณะเดียวกันก็กู้ดอลลาร์เพื่อที่จะ ลงทุนในกิจการต่างๆทั้งหลาย นี่คือการสร้าง demand ดอลลาร์เทียมนะครับของทางด้านสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะผ่านเปโตรดอลลาร์หรือว่าผ่านดอลลาร์เครดิตที่มีการปล่อยออกไป ในระบบ การเงินโลก ในทางตรงข้ามนะครับทางสหรัฐอเมริกา ก็จะขายอาวุธให้กับซาอุดิอาระเบียและกลุ่มประเทศในตะวันออกกลาง แล้วก็ให้หลักประกันความมั่นคง นี่คือข้อแลกเปลี่ยน ข้อตกลงเปโตรดอลลาร์นี้ดำเนินมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเราก็ทราบกันดีนะครับ ข้อตกลงทุกอย่างมันมี เงื่อนไขของเวลาหรือว่าอายุของมัน จาก หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ มาจนถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ ก็ผ่านมาแล้วเป็นเวลา ห้าสิบ ปี อายุขัยของเปโตรดอลลาร์เริ่มที่จะเสื่อมลง อันเห็นได้จากการที่ซาอุดิอาระเบียมีข้อตกลงนะครับ ที่จะขายน้ำมันเป็นหยวนให้กับทางด้านจีน ตามปกตินะครับทางซาอุดิอาระเบียจะทำอย่างนี้ไม่ได้ถ้าหากว่า รัสเซียจีน ไม่เติบโตหรือว่ามีความแข็งแกร่งนะครับทางด้านการทหาร ที่คอยมาค้ำประกันนะครับความมั่นคงให้กับซาอุดิอาระเบียที่ต้องการออกจากร่มเงาของทางด้านสหรัฐทางด้านความมั่นคง ทางซาอุดิอาระเบียเอง ก็รู้ดีนะครับว่าไม่ต้องการที่จะถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐมากจนเกินไปตอนนี้ถืออยู่ประมาณเกือบแสนล้านเหรียญ เพราะว่าอาจจะถูกยึดแบบรัสเซียก็ได้ถ้าหากว่าซาอุดิอาระเบียมีการดำเนินนโยบายต่างประเทศ ที่ผิดพลาดเพราะว่าสหรัฐอเมริกาตอนนี้พยายามกดดัน ให้ซาอุดิอาระเบียเปิดสัมพันธ์ทางการทูต กับทางด้านอิสราเอลแต่ว่าซาอุดิอาระเบีย ก็ไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้เพราะว่าอิสราเอลกำลังทำสงครามในปาเลสไตน์มีการฆ่า ประชาชนชาวปาเลสไตน์ไปเป็นจำนวนมากในกาซานะครับตัวเลขไปประมาณ สี่หมื่น กว่าคนไปแล้ว นอกจากนี้เองทางสหรัฐอเมริกาต้องการใช้ฐานทัพ ที่อยู่ใน ซาอุดิอาระเบียอยู่ในประเทศในตะวันออกกลางนะครับกาตาร์ ยู เอ อี ประเทศต่างๆทั้งหลาย เพื่อทำสงครามกับอิหร่านในอนาคตในการสนับสนุนอิสราเอลนะครับในการทำสงครามกับ อิหร่านซึ่ง ทางอิหร่านเองก็ส่งคำเตือนนะครับว่าประเทศใดเปิดทาง ให้สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลใช้ฐานทัพในบ้านตนเองเพื่อโจมตีอิหร่าน อิหร่านมีสิทธิ์นะครับที่จะโจมตีฐานทัพนั้น นี่คือสถานการณ์ที่คาราคาซังนะครับ ทำให้ ประเทศในตะวันออกกลางขยับไม่ได้เดินหน้าก็ลำบากถอยหลัง ก็ไม่ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเดินหน้า จะดีกว่า อันเห็นได้จากซาอุดิอาระเบียมีการส่งสัญญาณ ว่าจะขายน้ำมันเป็นหยวน ไม่จำเป็นจะต้องขายเป็นดอลลาร์อย่างเดียวและมีการ เอาดอลลาร์นั้นไปขายเพื่อแลกกับทองคำ เพื่อเพิ่มทุนสำรองทองคำตอนนี้ซาอุดิอาระเบียก็มีทองคำสำรองอยู่ ประมาณสามร้อยกว่าตันแต่ความจริงน่าจะมีมากกว่านี้มากแต่ซาอุดิอาระเบีย คงไม่ต้องการอยากที่จะรายงานเพราะรายงานออกไปแล้วจะทำให้วอชิงตันดีซีไม่พอใจ เพราะ reserve ทองคำที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึง reserve ดอลลาร์ที่ลดลง นั่นเอง กลุ่ม บริกส์ เอง ก็มีนโยบายออกจากดอลลาร์หรือ de-dollarization ด้วยการค้าขายกันเองระหว่างประเทศสมาชิกผ่านการใช้เงินสกุลประจำชาติ ไม่ต้องใช้ดอลลาร์เป็นสื่อกลางเหมือนอย่างในอดีต รวมทั้งมีแผนการนะครับที่จะเอาทองคำมาหนุนหลังค่าเงิน ของเงินสกุลร่วม บริกส์ ที่เรียกกันว่า The Unit โดยจะมีทองคำหนุนหลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนุนหลังเงินสกุลร่วม บริกส์ ซึ่งคาดกันว่าที่ประชุม บริกส์ Summit ที่ทางรัสเซียจะเป็นเจ้าภาพนะครับจัดขึ้นที่เมืองกาซาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้อาจจะมีการประกาศ The Unit หรือประกาศ บริกส์ Common Currency ก็มีความเป็นไปได้ ถึงแม้ว่ามี นักวิเคราะห์หลายคนออกมา ให้ความเห็นว่าเรื่องเงินสกุลร่วมน่าจะเป็นเรื่องที่อยู่ในอนาคต เป็นเรื่องที่ไกลออกไปไม่สามารถที่จะ implement หรือว่า นำมาใช้ได้ง่ายๆเพราะว่า ประเทศต่างๆทั้งหลายต้องมีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดกันจริงๆนะครับหมายถึงประเทศสมาชิกของ บริกส์ กว่า สหภาพยุโรปจะสร้างเงินยูโรหรือว่าเงินสกุลร่วมยูโรก็ต้องใช้เวลาหลายสิบปีนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเพิ่งคิดกันมาไม่กี่ปีแล้วจะสร้างได้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศกรอบระยะเวลา ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าจะมีการสร้างเงินสกุลร่วมของ บริกส์ ที่มีทองคำหนุนหลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเงิน ของสมาชิกของ บริกส์ หนุนหลังอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ จะ ทำให้นักลงทุนทั่วโลกเห็นจุดเริ่มต้นของจุดจบ ของความเป็นสกุลหลักของโลกของดอลลาร์ ที่โดยเนื้อแท้แล้วเป็นกระดาษเปล่าๆไม่มีทรัพย์สินอะไรหนุนหลัง นี่ก็คืออีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว ที่ทำให้ประเทศต่างๆทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่งประเทศสมาชิกของ บริกส์ ที่ตอนนี้มีอยู่สิบประเทศออกจากระบบ ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามนะครับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ได้หาเสียงนะครับ การเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยเขาบอกว่าเขาจะเก็บภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศใดก็ตามที่หันหลังให้กับดอลลาร์เพื่อที่จะปกป้องดอลลาร์ให้เป็นเงินสกุลหลักของโลกต่อไปทรัมป์ตระหนักดีนะครับว่าถ้าหากว่าดอลลาร์ไม่เป็นเงินสกุลหลักของโลกต่อไปเศรษฐกิจของสหรัฐจะล่มจม เพราะว่าค่าเงินดอลลาร์จะอ่อนลงไม่เป็นที่ต้องการสหรัฐจะไม่สามารถก่อหนี้ ได้แบบเดิม เมื่อค่าเงินอ่อนการนำเข้าสินค้าซึ่งเศรษฐกิจของสหรัฐต้องพึ่งพาการนำเข้านะครับเพราะว่าเป็นเศรษฐกิจของการบริโภค สินค้าก็จะแพงขึ้นจะเกิดเงินเฟ้อ ที่พุ่งสูง ทำให้ไม่สามารถที่จะคงดอกเบี้ยในระดับต่ำได้ดอกเบี้ยก็ต้องพุ่งสูงตาม ขายพันธบัตร ไม่มีคนซื้อนี่คือ อนาคต ของดอลลาร์ที่ทรัมป์เองเข้าใจเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเอง เขาบอกเขาใช้มาตรการ ภาษีเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศใด ก็ตามที่หันหลังให้กับดอลลาร์ แต่ว่า ก็คงจะลำบากนะครับเพราะว่ากลุ่มประเทศบริกส์ก็ไม่ได้คิดที่จะค้าขายกับทางด้านสหรัฐอเมริกาเพราะว่า ลำพังเพียงประเทศสมาชิก ซึ่งมีประชากรประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกและมี จี ดี พี รวมกัน สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กว่าเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของโลก ก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องค้ากับสหรัฐอเมริกา ด้วยเหตุนี้เองทาง สหรัฐอเมริกาเองจึงต้องพยายามหาทางนะครับเร่งเครื่อง ในทั้งสาม สมรภูมิหลักๆของโลกณเวลานี้ก็คือ สมรภูมิยูเครน สมรภูมิอิสราเอลตะวันออกกลางรวมทั้งในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพื่อที่จะรักษาความเป็นเงินสกุลหลักของโลกที่ไม่สามารถที่จะรักษาได้อีกต่อไปแต่ว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบการเงินโลกใหม่โดยสหรัฐหวังว่าตัวเองจะ ยังคงคุมเกมได้อีกต่อไปสำหรับวันนี้เวลาหมดลงพอดีติดตาม IMCTNEWS Podcast ได้ ทุกวันรวมทั้งข่าวสารอัปเดตล่าสุดจาก IMCTNEWS ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ